หลักๆเลยก็มี หนึ่ง อันดับบน Coin Market Cap เลือกเล่นเหรียญที่ติดอันดับ Top สิบ Top สิบห้า Top ยี่สิบ สอง มี partner อะไรบ้าง ยิ่งมี partner ชื่อดังเข้ามา ราคายิ่งพุ่งนะ ลองเข้าไปเล่นเกมดูด้วย ถูกใจไหม ไม่ใช่ว่าเล่นแป๊บเดียวแล้วเบื่อนะ เหรียญเปิดตัวมานานแล้วหรือยัง ยิ่งเปิดนาน ยิ่งมีการพัฒนา ก็ยิ่งน่าสนใจ เป็น coin หรือเป็นโทเค็น ถ้าเป็น coin มี chain แล้ว ยิ่งน่าสนใจ ซื้อเลย FOMO ไป ใครเป็นผู้ผลิต ยิ่งมีเกมผลิตออกมาเยอะ ยิ่งมีประสบการณ์แยะ ก็ยิ่งน่าสนใจ ผลิตเกมอะไรออกมาบ้าง ก็ลองเข้าไปดูนะ เผื่อเขาไม่ได้ผลิตเกมเกมนี้เกมเดียว อาจจะมีเกมอื่นๆอีกเยอะแยะ ก็ลองเข้าไปเล่นดู เผื่อสนใจ แล้วมันน่าจะ work ก็จัดการซื้อซะ แต่ราคาเหรียญแพงไปนิดนึง อย่าใจร้อน รอ ทุกเหรียญมีขึ้นและมีลง สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิสรุตจาก FM Family วันนี้เราจะมาแนะนำเหรียญเกมกัน ตอนนี้เทรนด์ Metaverse กำลังมา แม้กระทั่ง Facebook เองยังออกมาประกาศว่ากำลังพัฒนาอยู่ เรามาดูกันครับ ผมเลือกเหรียญเกมที่จะลงทุนยังไงบ้าง จะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของพวก rug pull ไปดูกัน เมื่อไม่นานนี้เพจของ Drama Addict ได้ลงประกาศว่ามีการ rug pull ของ GameFi เกิดขึ้น จากที่ไหนอะไรยังไงไปดูกันที่ Coin Market Cap ตัวเหรียญคือ เอ็ม จี พี เอ็กซ์ เป็นเหรียญตัวนี้ทาง Market Cap ลองไปดู คราวนี้ผมทำยังไงบ้าง ดูเกมจะซื้อเกมยังไง อันดับแรกไปที่ Coin Market Cap ไปที่ Category ค้นหา Play to Earn ตัวนี้ Play to Earn Search หาเอานะ คลิกเลือกเข้าไป ก็จะปรากฏอันดับเหรียญต่างๆ ว่ามีเหรียญอะไรบ้าง เอ เอ็กซ์ เอส Mana Sand เลือกเล่นเหรียญที่ติดอันดับ Top สิบ Top สิบห้า Top ยี่สิบ อันดับต่อมาหลังจากที่เราเลือกเหรียญแล้วเรามาดูกันว่าทำยังไงต่อไป เราสนใจตัว Sandbox เรามาที่ Sandbox ให้ไปดูที่เว็บไซต์เลื่อนลงมาด้านบน ตัวนี้ sandbox dot game คลิกเข้ามาดูซิว่า partner มีใครบ้างเลื่อนลงมา Snoop Dogg Walking Dead เราได้ยินไหม หรือจะไปหาต่อไหมว่าข้อมูลต่างๆที่มีอยู่นั้นเขาทำเกี่ยวกับอะไร ก็ลองไปเลือกดู ต่อมามีสังคมไหม มีโซเชียลใน Facebook ไหม เราหาดู เรา search หาจากค้นหาได้เลย Sandbox ถ้ามีก็เชื่อถือได้ในระดับหนึ่ง เราเพิ่มต่อเล่นได้ไหม แล้วมันทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็เพิ่มความน่าเชื่อถือขึ้นไปได้อีก ดูอันดับเหรียญว่าเหรียญเปิดมานานแล้วหรือยัง เลื่อนลงมาด้านล่างของเว็บ Coin Market Cap กดที่ All และดูซิว่าเหรียญเกิดมาตั้งแต่ปีไหน ว้าว สองพันยี่สิบ เยี่ยมไปเลย ต่อมาดูเรื่องของเป็น coin หรือเป็นโทเค็น coin หรือโทเค็นความหมายของมันคืออะไร มาดูที่ Bitkub ให้รายละเอียดได้ดีมาก เลื่อนลงมาด้านล่าง โทเค็นคือ อ่านดู coin คือ อ่านดู ต่อมาใครเป็นผู้ผลิต เหรียญ Sandbox จะเป็นโทเค็นนั่นยังไม่มี chain แต่บางเหรียญที่มี chain อยู่แล้ว อย่างเช่น WAX ที่เป็น coin อยู่แล้ว น่าสนใจมากผมโมได้สำหรับผมนะ <laughs> ต่อมาดูเรื่องของใครเป็นผู้พัฒนา เชื่อถือมากน้อยได้เท่าไหร่ ลอง search หาดู search เพียง Sandbox พอ ปรากฏขึ้นมาแล้วด้านขวา อันนี้ในแบบที่ง่าย ถ้าแบบยากก็ค่อยๆพิจารณากันไป เดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญว่าจะหายังไงได้บ้าง บางทีก็หาไม่ได้นะ ดูนี่ Developer มี Product ชิ้นไหน ทำอะไรอยู่บ้างนะ ลองหาดู มี อาร์ อี วี วี ที่กำลังพัฒนาอยู่ Sandbox Jimmy Town วัน น่าสนใจไหม อีกบริษัทที่ร่วมพัฒนา Sandbox มีอะไร ทำเกมอะไรออกมาบ้าง น่าสนใจไหม ลองดู กลับมาที่ CoinMarketCap มาดูเหรียญอื่นกันบ้าง ตัวนี้ search เลย Copy ทั้งชื่อนั่นแหละ วาง ใครพัฒนา คลิกเลย เข้าไปดู เขาพัฒนาอะไร อยู่รอดปลอดภัยไหม เงินเราไม่ใช่บาทสองบาทนะ มาดูที่เกมที่เขากำลังพัฒนาอยู่ มีเกมอะไรบ้าง ลอง search เข้าไปดู ลองเล่นดู ก่อนที่จะลงทุนนะ มีทั้ง Google Play และ Apple Store ด้วย น่าสนใจ แต่ราคาเหรียญแพงไปนิดนึง อย่าใจร้อน รอ ทุกเหรียญมีขึ้นและมีลง มันต้องมีตกสิ รอซื้อช่วงตกนะ ไม่ต้องโฟโม <laughs> และสุดท้ายอย่าลืมขายที่ไหนซื้อได้ง่ายๆ ไม่ใช่ซื้อยาก และก็ไม่รู้ว่าถ้าไปซื้อแล้ว แล้วจะโอนออกยังไง เข้ายังไง ลองเล่นด้วย ลองเชนด้วย ทั้งหมดนี้ก็ลองไปพิจารณากันดู เงินคุณไม่ใช่เงินผม ผมไม่ได้แนะนำ แต่เพียงแค่มาบอกว่าก่อนที่ผมจะซื้อเหรียญเกม ผมจะศึกษาก่อนว่าเกมไหน เหรียญไหน ต้นน้ำ น่ากลัวไหม อันดับเป็นยังไง อย่าลืมว่าเงินคุณซื้อไปแล้วติดดอยไม่ดี ถ้ามีเงินติดตัวอยู่ รอให้เหรียญมันลงแล้วค่อยซื้อ นั่นแหละดี ยังไงมันก็ลง ถ้าซื้อแพงแต่ขายได้แพงกว่าเท่ากับกำไร ชอบอย่าลืมกดปุ่มไลค์ สนับสนุนผมเพียงแค่กดปุ่ม subscribe เท่านี้ก็สนับสนุนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ